เขาเป็นคนเอาแต่ใจนะคะ อีโก้จัดเต็ม King of Swords ทำอะไรตามใจตัวเอง อยากทำอะไรก็ทำ อยากคุยกับคุณก็คุย ไม่อยากคุยก็ไม่คุย หยุดคุยไปเฉยๆถ้าคาดหวังความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ง่ายคือยากนะคะ คนคนนี้อาจจะทำอะไรที่ คนที่มาเลือกกองที่สองอาจจะรู้อยู่แล้ว หรืออาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าเขาทำอะไรกับคุณลับหลังนะคะ แต่คุณอาจจะแกล้งโง่นะ กองนี้มีความรู้สึกว่าคุณมาดูดีกว่าอยากรู้เผือกต่อ นี่ไง Hangman คนคนนี้รู้ทุกอย่าง รู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาคืออะไร แต่เขาไม่ทำอะไร เห็นไหม เขาจงใจให้สถานการณ์เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้ไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่ซีเรียสนะตอนนี้ และอาจจะไม่ใช่คุณด้วย คุณอาจจะเป็น choice ท้ายๆที่เขาตัดสินใจที่จะดิวด้วยนะ คนคนนี้เป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชัดเจน เน้นหนักไปธาตุลม Hangman เป็นคนที่มีความสุขร่ำรวยเย่อหยิ่ง คือเขามั่นใจมั่นใจว่าเออฉันเป็นคนที่มีความมั่นคงและ ฉันไม่จำเป็นจะต้องไปผูกมัดยึดติดกับใครอะไรอย่างเงี้ย ชาวราศีตุลรวยมั่นคง คือดูรวย ดูรวย ดูแพง เจ็ดไม้เห็นไหมแถมโลกส่วนตัวสูงไปอีก เจ็ดไม้นะ คนคนนี้ไม่จริงใจกับคุณนะถ้าเกิดเข้ามาก็คนลักษณะนี้เข้ามาคุณก็ลองพิจารณาดู แต่จริงๆไม่ตรงกับหัวข้อนะ ใครที่แอบแบบรักคุณหมดหัวใจมันเกี่ยวไหมเนี่ย อีกสองใบ ดูท่าทางเขาจะไม่ค่อยมีอารมณ์สุนทรีเห็นไหม Judgment คือเหมือนกับว่าคนคนนี้ถูกส่งมาเป็นบททดสอบอะไรบางอย่างให้คุณได้เรียนรู้จากคนคนนี้ แต่ไม่ใช่ความ เออใช่มันมี Eight of Cup หนึ่ง Eight of Cup ขึ้นมาเขาน่ะรักคุณนะ ถ้าบอกว่าคนคือเขารักคุณนะ แต่เขาเปลี่ยนนิสัยของเขาไม่ได้ คุณเข้าใจคนที่คุณเคยเจอคน energy แบบนี้ไหม คือเขาเป็นตัวของตัวเองอะคือเขาเป็นนิสัยเดิมๆของเขา เขาแก้ไม่หายอะเหมือนแบบเป็นคนที่ชอบหว่านเสน่ห์ ก็จะหว่านเสน่ห์ไม่ว่ามีแฟนแล้ว มีสามีแล้ว หรือว่ามีเมียแล้วก็ยังอยากจะหว่านเสน่ห์ คือติดเป็นนิสัย เป็นนิสัยดั้งเดิมเขาตั้งแต่เกิดอะเอางี้ดีกว่า มันก็เลยแก้ไม่ได้นะคะ แก้ไม่หาย <coughs> แต่ถามว่ารู้สึกยังไงกับคุณ รักคุณนะ เออ รักคุณ อย่าทำให้เขามาง้อคุณสำเร็จนะ <laughs> อย่าให้เขาเข้ามา เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการงานหกไม้นะ มีหน้าที่ตำแหน่งใหญ่โตว่าแล้วเขาถึงไม่ได้มายคุณสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าชอบไหมชอบนะ มี Eight of Cup รักนะ แต่ไม่รู้รักแบบไหน รักแบบไหน แต่ว่าทำอะไรลับหลังตลอดเวลาเลย มีเจ็ดดาบขึ้นมานะ 10 เหรียญ ดูดีๆ ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วมาเจาะแจ๊ะหว่านเสน่ห์กับคุณนะ แล้วพอตอนหลังคุณรู้ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว คุณอาจจะตัดสินใจที่จะอยู่ใน safe zone ของตัวเองไม่เข้าไปยุ่ง แล้วก็อาจจะไม่มีการขยับเขยื้อนตัว ไม่ move อะเหมือนไม่มี movement ค่ะ อันนี้ต้องขยายเยอะหน่อยนะกองสองขออีกใบหนึ่งนะ ความสัมพันธ์เป็นยังไง เห็นไหมชัวร์คนคนนี้มีครอบครัวอยู่แล้ว อย่าไปยุ่งนะคะ ราศีตุลนะ ชอบยังไงก็ไม่ได้เขาหรอกนะคะ ถึงคุณจะชอบเขายังไง หรือคุณพยายามที่จะพูดจะคุยกับเขา คุณก็เป็นได้แค่คนคุยค่ะเขามี Ten of Cup Ten of Pentacle ชัดเจน คนคนนี้นะคะบล็อกได้บล็อกนะคะ อย่าให้กลับเข้ามาคุยกับคุณอีกนะ โอเค คราวนี้เรามาดู